ครับสวัสดีครับพ่อกับรถ ศรียาทำมาหากินนี่เก่าครับเนาะวันนี้ผมก็จะพามาเบิ่งแมงจีนูนน้อยนะครับมันกินใบมะม่วงนะครับนะครับ ใบมะม่วงน้อยนะใบมะม่วงนะครับมันอ่อนยอดอ่อนมากนะครับแต่ว่าแมงจีนูนน้อยนะครับ ก็มันมีแมลงผมจะพาเอานะครับ เดี๋ยวไปผมจะให้ชมนะครับ นี่นะครับลอนหมดนะครับนี่นะครับใบลอนหมดนะครับนี่นะครับนี่นะครับใบลอนหมดนะครับ นี่นะครับเป็นแมงจีนูนน้อยนะครับนี่ ข้างบนนั้นร้อนหมดแล้วครับจะบ่มีแล้วนะครับใบอ่อนๆจะบ่มีแล้วครับเนี่ย เอาละครับแมลงนี่ จังมาดูกันว่ามันจะจะหลายจะน้อยขนาดไหนนะครับ เอาพบกันแมลงนะครับตอนค่ำนะครับ นี่นะครับแมงจีนูนนะครับ โอ้บักหลายนะครับแมงจีนูนครับ เนี่ย เนี่ยมันตัวน้อยอยู่กับจริงอยู่ครับแต่ว่ามันหลายนะครับปลาเท่านี้นะครับ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวผมจะ ปักหลายหนึ่งครับเนี่ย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 มันเนี่ยเนี่ยเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่นะครับเนี่ย นี่นะครับ ปลาเท่าปลาหลายหนึ่งครับเนี่ย โอ้นี่นะครับมันจะดูหน่อยๆนะครับกินยอดมะม่วงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ปูสาดก่อนครับเนาะ นี่นะครับผมปูสาดแล้วครับเนี่ยปูสาดไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาเขย่ากันครับว่ามันจะได้หลายได้น้อยเดี๋ยวก็มาเบิ่งนะครับ นี่นะครับผมปูสาดไว้แล้วครับนี่นะครับมันต้องลงมาแล้วครับปั๊บปั๊บปั๊บลงมาแล้วครับนี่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 ครับลงมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะทืบนะครับว่ามันจะได้หลายน้อยเดี๋ยวก็มาเบิ่งกันครับ นะครับ ลุยนะครับ นี่นะครับได้หลายเตือนนะครับ บ่แม่นบ่แม่นคารามังเดียวนะครับ สองคารามังนะครับนี่ผมจะให้ดูนะครับนี่อีกคารามังนะครับนี่เนี่ย นี่นะครับสองคารามังนะครับโอ้เลี้ยวอยู่ครับเลี้ยวอยู่ครับโอ้แซ่บๆนะครับ ก็โทษนี่นะครับ นี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บเศษนั่นไว้ก่อนครับมันลงมาเลยนะครับ นี่นะครับผมจะเอามาใส่ อันนี้ไว้นะครับ ในถังไว้นี่ครับมันมีสองคารามังนะครับ โอ้ นี่ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่ครับ นี่แมงโอ้ ได้หลายอยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ เก็บไปก่อนครับ มันหลายๆนะครับมันจะขี้กันนะครับ โอ้แล้วอยู่แล้วครับขัวแซ่บๆนะครับ เอ้ยแมงจีนูนหน่อยนะครับ อาหารบ้านนอกกันอย่างนี้นะครับเนาะ เอ้ยอาหารแซ่บๆนะครับหาได้ยากนะครับปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งปีละครั้ง เอาผมขออนุญาตเก็บให้หมดก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับทั้งหมดก็ได้เท่านี้นะครับโอ้ได้บักหลายนึงครับเนี่ยนะครับแมงกินนุ่นน้อยนะครับได้บักหลายนึงครับ ปลาทอ นี่นะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็จะพากไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะนี่นะครับ เอาแมงกินนุ่นเมื่อคืนนี่นะครับได้ก็ หลายเติมอยู่นะครับ นี่นะครับ เอาพบกับผมใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับคลิปนี้รถศรียาทำมาหากินกล่าวคำว่าสวัสดีครับ